I got a switch in my head. I go from living to dead. You got me seeing all red. Now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said. I'll make you have some regrets. And no, I never forget. So now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear. I feel the end and it's near. The day of reckoning's here. The sound of deafening fear. Uh.
You gon' die if you try, you just might get a little bit of trouble. K N I F E, right in your side. You will never see me coming. You gon' die if you try, you just might get a little bit of trouble. K N I F E, right in your side. You will never see me
My energy is next level, so damn you better be careful. I got an angel and devil, he stabs me straight in the temple. I'm ready to be a rebel. I've got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential. I need a first class ticket to the top, no limit. I don't play no gimmicks. I'ma take it to
สวัสดีครับ ช่อง YouTube NaiNook Channel นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับ ก็กลับมาเจอกันเช่นเคยนะครับ กับการพาชมรถนะครับ คลิปนี้ก็จะถ่ายไว้เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปชมรถ Toyota Corolla Altis GR Sport หนึ่งจุดแปด HEV Premium Safety หรือว่า Premium Luxury ก็ได้นะครับ เกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที สีขาวมุกคันนี้นะครับ รถคันนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทก็อัพขึ้นประมาณหมื่นจากตัวสีเมทัลลิกนะครับ ก็ตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นเดียวในรุ่น GR Sport นะครับ ก็คือ หนึ่งจุดแปด HEV Premium Luxury หรือว่า Safety ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นตัว Premium Safety หรือว่า Luxury แบบปกติเขายกเลิกไปตั้งนานแล้วเหลือแค่รุ่น GR Sport รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบความเป็น GR หรือชอบในเรื่องของออปชั่นจัดเต็มอย่างเงี้ยระบบความปลอดภัย Safety Sense ก็จัดเต็ม รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์คนรัก Corolla Altis ในแบบฉบับ GR Sport ได้ดีนะครับนี่ตัวนี้เป็นตัวปรับปรุงใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จะปรับเปลี่ยนตรงไหนบ้างเดี๋ยวจะไล่ดูกันทีละจุดเลยนะครับ ก็ตัวนี้หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าน่าเล่นเหมือนกันนะน่าเล่นมากๆเลยเพราะว่าออปชั่นระบบความปลอดภัย Safety Sense แล้วก็ดีไซน์ด้านนอกความเป็น GR ภายในก็เหมือนกันนี่ความเป็น GR ถือว่าจัดเต็มไว้ในคันนี้คันเดียวนะครับเอาละครับเดี๋ยวไปรับชมสเปคของรถรุ่นนี้กันเลยนะครับ เริ่มจากไฟหน้านะครับ ไฟหน้าในรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED นะครับนี่ตรงนี้เป็นไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกัน แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light แล้วก็ไฟหรี่ตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็กระจังหน้าและกันชนหน้านะครับ จะจะมาแนว GR Sport แบบนี้เลยคงความเป็น GR นะครับ ก็กระจังหน้าก็จะเป็นโทนสีดำเงาตรงนี้นี่ แล้วก็แถบตรงนี้เป็นแถบสีโครเมียม โลโก้โตโยต้าเป็นแบบเคลือบแก้วปกตินะครับ ไม่ได้มีแถบสีฟ้าแต่อย่างใด แต่ก็มีเตือนก่อนการชน พี ซี เอส มาให้ครบเลยนะครับ ส่วนกันชนหน้าก็ตามแบบฉบับ GR Sport เลย GR Sport ถือว่าเท่ดีเหมือนกันนะครับ กันชนหน้าก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็รังผึ้งด้านในเป็นสีดำเงานะครับ ตลอดจนถึงชายล่างตรงนี้นี่ ดูสวยงามลงตัวเลยทีเดียวนะครับ ชุดไฟตัดหมอกในรุ่นนี้ก็จะเป็นชุดไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับนี่สว่างชัดเจน เมื่อทัศนทัศนวิสัยที่ไม่ดี แต่ว่าสภาพอากาศปกติก็อย่าไปเปิดเล่นเด็ดขาดนะครับ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของแถบการตกแต่งประมาณนี้นะครับนี่ล้อในรุ่นนี้ก็จะเป็นล้ออลลอยสีทูโทนปัดเงาในแบบฉบับ GR Sport นะครับ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วพร้อมยาง สองสองห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด ของมิชลินนะครับ มิชลิน Primacy โฟร์ นะครับ ดิสเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อน ส่วนด้านหลังก็เดี๋ยวพาไปดูเลย ด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเหมือนกันนะครับนี่ด้านหลังเป็นดิสเบรกเหมือนกัน สรุปแล้วเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับนี่ ก็ล้อลายนี้ถือว่าสวยดีดูสปอร์ตดีนะครับนี่ขับไปที่ไหนที่ไหน ก็เท่ลงตัวเลยทีเดียวนะครับ โช้คล่างด้านหน้าแบบอิสระ MacPherson strut นะครับนี่ส่วนโช้คล่างด้านหลังก็เป็นอิสระปีกนกคู่พร้อมเหล็กกันโคลงแล้วก็พัฒนาใหม่ในแบบฉบับ GR นะครับนี่โลโก้ไฮบริดแบบโครเมียมแล้วก็แถบสีฟ้าอยู่ตรงนี้เลย ตัวกระจกมองข้างในรุ่นนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างแบบสีดำเงาตัดกับสีดำด้านพร้อมไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าได้เพื่อความสะดวกต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีนี่ Blind Spot Monitor ระบบแจ้งเตือนในจุดอับสายตาที่กระจกมองข้างนะครับ อันนี้ก็เป็นการตกแต่งเนาะแถมช่วยในเรื่องของ Aerodynamic นะครับ กระจกบังลมหน้าเป็นแบบกันเสียงรบกวน Acoustic Guard นะครับนี่ใบปัดน้ำฝนเป็นแบบออโต้นะครับ แต่ว่าก้านปัดนั้นสามารถยกได้ทำความสะอาดได้ด้วยนะครับนี่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีกล้องเรดาร์ด้วยนี่กล้องเรดาร์ตรวจจับวัตถุด้านหน้า แล้วก็มีเตือนก่อนเตือนก่อนการชนนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะมาพร้อมสเกิร์ตด้านข้างที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ สวยงามลงตัวเลยทีเดียว มือจับเปิดประตูรถด้านนอก เป็นสีโครเมียมทั้งสี่บานเลย เสาบีเป็นแบบสีดำการตกแต่งกรอบหน้าต่าง ก็จะเป็นแถบสีดำที่อยู่ด้านล่าง ส่วนด้านบนก็เป็นแถบโครเมียมนะครับ ถ้าเป็นเสาอากาศนะครับ ก็จะฝังอยู่ด้านในนะครับเสาอากาศฝังอยู่ด้านในนะครับนี่ไม่ได้เป็นครีบฉลามแต่อย่างใดนะครับนี่ไฟท้ายในรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guiding ดีไซน์ใหม่สวยๆแบบนี้เลยจะเป็นดีไซน์สวยๆเหมือนเดิมแบบนี้เหมือนกับรุ่นปกติเลยนะครับนี่ไฟหรี่ไฟเบรกก็จะเป็นแบบตีเส้นแบบนี้เลย แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟถอยด้วยมีมาให้ครบเลยนะครับนี่ แล้วก็ประตูท้ายตรงนี้สามารถเปิดปิดได้ง่ายสบายๆนะครับ ด้วยการกดปุ่มสีดำ ที่อยู่ตรงตรงไหนเอ่ยอ่ะตรงนี้ตรงนี้นี่ อยู่ตรงนี้เลยกดตรงนี้ได้สบายๆนะครับ แต่วันนี้เขาไม่ได้สตาร์ทรถนะครับนี่ มีกล้องมองหลังจากโรงงานด้วยกล้องมองหลังจากโรงงาน ถอยจอดมั่นใจปลอดภัยแน่นอนนะครับ แต่เสียดายยังไม่มีกล้องรอบคันมาให้นะครับ มีการตกแต่งแถบสีโครเมียม โลโก้โตโยต้าแบบเคลือบแก้ว ชื่อ Corolla Altis Hybrid ก็มีมาให้ครบเลยนะครับ ส่วนกันชนท้ายนี่ก็จะเป็นดีไซน์สวยๆ ลักษณะแบบนี้เลย สีเดียวกับตัวรถ พร้อมการตกแต่งด้านล่าง ที่เป็นสีดำด้านตรงนี้เลยนะครับ มาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังอีก สอง จุดด้วยนะครับ กระจกบานหลังก็มีไลท์ฝ้ากระจกหลังมาให้ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ สาม จะซ่อนอยู่ด้านในนี้นะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี นะสำหรับไฟเบรกดวงที่ สาม นะครับ ส่วนระบบความปลอดภัยนั้นถือว่าให้มาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวทั้งระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ เข็มขัดนิรภัย สาม จุด ห้า ที่นั่งถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส เจ็ด ตำแหน่งนะครับ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี นะครับ Safety Sense ก็มีมาให้ครบเลยทั้งเตือนก่อนการชน พี ซี เอส Adaptive Cruise Control ที่ทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่ง แล้วก็ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมระบบโลกลับอัตโนมัติ แอล ดี เอ แล้วก็ควบคุมไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะครับนี่ให้มาแบบ จัดเต็มครบครันคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า AltisGR Sport ตัวปรับปรุงใหม่คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันเลยนะครับ ว่าภายในห้องโดยสารจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับไป ภายในห้องโดยสารนะครับนี่ก็จะเป็นโทนสีดำตัดกับสีเงินนะครับมีออกแบบได้อย่างสวยงามลงตัวดูดูสปอร์ตพร้อมตกแต่งด้วยสีแดงนะครับตามแบบฉบับ Corolla Altis จี อาร์ Sport เลยทีเดียวนะครับนี่ ห้องโดยสารเน้นความสปอร์ตพรีเมียม แต่ยังคงความหรูหราเหมือนเดิมนะครับ แผงข้างประตูก็จะเป็นวัสดุ ยูริเทนกึ่งหนังสีดำประมาณนี้ แล้วก็ที่พักแขนข้างประตูอ๋อเป็นบุกหนังนี่บุกหนัง soft touch สีดำโดยได้ด้วยสีดำนะครับนี่ เป็นบุกหนังเนาะเพราะว่าสัมผัสแล้วมันนุ่มครับมันรู้สึกว่านุ่มดีโดยได้สีดำก็อยู่ตรงนี้นะครับ ที่พักแขนข้างประตูก็เป็นบุกหนังสีดำโดยได้ด้วยสีแดงนี่สวยๆแบบนี้เลย เส้นสายสีแดงอยู่ตรงนี้นะครับมือจับเปิดประตูรถด้านในก็เป็นสีบรอนซ์เงินทั้งสี่บานเลยที่ล็อกและที่ล็อกและปลดล็อกประตูนะครับ กระจกไฟฟ้าและ central lock พร้อม speed auto lock ก็มีมาให้เหมือนกันแต่แต่น่าเสียดายไม่มีระบบออโต้และกันหนีบนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็เป็นปรับองศากระจกมองข้างซ้ายขวานะครับนี่ตรงนี้เลยแล้วก็กดพับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้านะครับ อันนี้ช่องวางขวดน้ำวางแก้วอะไรก็ได้ลำโพงน่าจะมี หกตำแหน่งนะน่าจะมีหกตำแหน่งถ้าจำไม่ผิดเพราะมีตรงนี้ด้วยเนาะนี่ มีตรงนี้ด้วยนี่ มีลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับนี่ดังกระหึ่มแน่นอน เบาะนั่งในเรื่องนี้ก็จะเป็นเบาะนั่งแบบกึ่งหนังแท้ สีดำโดยได้ด้วยสีแดงนี่แล้วก็ที่หัวหมอนมีโลโก้ จี อาร์ นะครับพร้อมการตกแต่งแถบสีแดงที่อยู่ตรงนี้นี่ ดีไซน์สปอร์ตนั่งสบายนุ่มนวลโอบกระชับ รับสรีระได้ดีทั้งฝั่งผู้ขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าด้วยนี่ พอมีการออกแบบปีกตรงนี้นี่แล้วก็มีลายเจาะรูระบายอากาศอยู่ตรงนี้นะครับ การปรับเบาะนะครับฝั่งผู้ขับขี่เป็นแบบปรับไฟฟ้าแปดทิศทางพร้อมปุ่มปรับดัน เบาะหลังเนี่ยปุ่มตรงปุ่มปรับตรงนี้ดันหลังได้นะครับนี่ ส่วนฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าเดี๋ยวพี่นุ๊กพาไปดูเนาะ ว่า ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวพาไปลุ้นเลย อ๋อเหมือนกันเลยนี่เหมือนกันเลย ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าก็เหมือนกันเลยนะครับนี่เป็นปรับไฟฟ้าพร้อมปุ่มปรับดันเบาะหลังเหมือนกันนะครับนี่ถือว่าสะดวกสบายเลย นี่ Blind Spot Monitor แล้วก็มีระบบแจ้งเตือนขณะถอยรถ อาร์ ซี ที เอ มีมาให้ครบเลยนะครับนี่ เบาะลายนี้ถือว่าสวยดีเหมือนกันนะครับนี่ ส่วนการดีไซน์คอนโซลด้านหน้านี่ดูสวยงามพรีเมียมหรูหราตามแบบฉบับ Corolla Altis จี อาร์ Sport เลยทีเดียวนะครับนี่คอนโซลด้านหน้า ดูสวยลงตัวลงตัวดีนะครับดูสวยลงตัวดีนะครับพวงมาลัยก็เป็นหุ้มหนังสีดำนะครับมีปุ่ม multifunction ควบคุมเครื่องเสียงรับสายโทรศัพท์คำสั่งเสียงที่พวงมาลัยแล้วก็ด้านขวาเป็น Adaptive Cruise Control ระบบควบคุมและปรับลดความเร็วอัตโนมัติตามรถคันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่งแล้วก็เตือนก่อนการชน พี ซี เอส แล้วก็เตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมระบบโนกลับอัตโนมัติ แอล ดี เอ นะครับอันนี้โหมดค้นหาจากหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ มีการตกแต่งแถบสีเงินโลโก้โตโยต้าพวงมาลัยก็ปรับได้สี่ทิศทางนะครับนี่สูงต่ำเข้าออกได้นะครับ ช่องแอร์ทั้งฝั่งผู้ขับฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าพร้อมการตกแต่งแถบสีเงินแล้วก็ฝั่ง ช่องแอร์ฝั่งคอนโซลด้านหน้าสองคู่หน้าตรงนี้เลย มีระบบกรองอากาศนาโนเอะด้วยนะครับนี่แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดไฟฉุกเฉินนะครับ อันนี้แจ้งเตือนแรงดันลมยางนะครับอันนี้ ปุ่ม Audio Trip อะไรสักอย่างอันนี้ควบคุมควบคุมไฟสูงต่ำอัตโนมัติ Auto High Beam นะครับอันนี้ก็ปรับระดับไฟหน้าสูงต่ำได้ถึงหกระดับก็คือระดับศูนย์ถึงระดับห้าประมาณนี้นะครับเปิดฝากระโปรงรถนะครับนี่เป็นตรงนี้เลย อันนี้เปิด อันนี้เปิดประตูท้ายแล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ มือจับขึ้นรถอ่ามีสี่ตำแหน่งนะครับ ขึ้นได้ง่ายสบายๆเลยนี่ แล้วก็มาตรวัดเรืองแสงพร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่ เอ็ม ไอ ดี นะครับเป็นแบบจอดิจิตอลขนาด สิบสอง นิ้วมีดีไซน์สวยงามแบบนี้เลยตามแบบฉบับ จี อาร์ นะครับและพิเศษในรุ่น จี อาร์ นะครับ มีจอแสดงข้อมูลการขับขี่ เอ็ม ไอ ดี ที่กระจก ที่กระจกบานหน้าฝั่งผู้ขับขี่นะครับนี่ถือว่า ให้ข้อมูลได้ดีการขับขี่ดียิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าขับรถด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับนี่ถือว่าพิเศษตรงนี้นะครับนี่ การตกแต่งก็จะเป็นแถบสีเงินนะครับนี่ แล้วก็วัสดุแผงคอนโซลด้านหน้า จะดูนุ่มๆไปหน่อยนะ มันเรียกง่ายๆว่าวัสดุยูริเทนกึ่งหนังก็แล้วกันเพราะสัมผัสแล้วมันดูนุ่มดีนะครับ แล้วก็การตกแต่งแถบสีเงินที่คอนโซลหน้าถือว่าสวยงามจริงๆนะครับนี่ สวยงามลงตัวเลย แล้วก็ อันนี้เป็น ยูริเทนกึ่งหนังนี่แต่เดินด้ายหลอกด้วยดิเดินด้ายสีดำนี่ดีไซน์สวยๆนะครับช่องเก็บของด้านล่างก็มีมาให้ครบเลยนะครับ ระบบความบันเทิงในรุ่นนี้ก็จะเป็นหน้าจอแบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้วดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย เชื่อมต่อบลูทูธได้สมาร์ทโฟนได้ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้และแบบไร้สายนะครับ แล้วก็มีระบบ T-Connect by Toyota ด้วยนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ทั้ง Type A แล้วก็ Type C ด้วยนะครับ แอร์ในรุ่นนี้เป็นแอร์แบบออโต้สองโซนแยกอิสระซ้ายขวานะครับนี่ใช้งานง่ายสะดวกสบายเย็นสบายแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียวนี่ แล้วก็ปุ่ม Push Start ก็มีโลโก้ จี อาร์ ด้วยนี่พร้อมกุญแจ Remote Smart Entry ที่มีโลโก้ จี อาร์ นะครับ พร้อมระบบ Immobilizer ป้องกันการสตาร์ทเครื่องยนต์โดยกุญแจปลอมนะครับสัญญาณการขโมยก็มีมาให้ครบเลย นี่โลโก้ จี อาร์ ก็ถือว่าดูสวยสปอร์ตดีนะครับนี่ที่ปุ่ม Push Start ตรงนี้นะครับ อันนี้ช่องวางโทรศัพท์มือถือพร้อมกับ Wireless Charger นะครับนี่ กระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อนเป็นแบบออโต้ตัดแสงอัตโนมัติแล้วนะครับนี่ออโต้ตัดแสงอัตโนมัติ เอ ซี Mirror นะครับไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารบริเวณด้านหน้า หรือไฟส่องอ่านแผนที่เช่นเดียวกับด้านหลังเนี่ยเป็นหลอดสีส้มธรรมดานะครับแล้วก็ที่แผงบังแดดทั้งฝั่งผู้ขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านั้น เป็นวัสดุยูริเทนและหุ้มผ้าสีเงินนะครับ มีกระจกนี่มีกระจกและไฟมาให้ด้วยนี่ ตรงนี้ก็มีเหมือนกันพร้อมไฟนะครับ ก็คุณผู้หญิงต้องการแต่งหน้าก็เปิดกระจกและส่องแต่งหน้าได้ตามอัธยาศัยของท่านนะครับ มีไฟมาให้ด้วยสว่างชัดเจนแน่นอน เกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที นะครับนี่เข้าเกียร์ง่ายสบายๆ ราบรื่นทุกการขับขี่คันเกียร์ หัวเกียร์ก็ดูสวยงามเลยทีเดียวนะสำหรับเกียร์เกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที นะครับด้านหลังก็จะซ่อนด้วย อี วี Mode ควบคุมการทรงตัวป้องกันล้อหมุนฟรีแล้วก็ปุ่ม Drive Mode ด้วยนะครับเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าพร้อม Auto Brake Hold นะครับเบรกมือไฟฟ้าพร้อม Auto Brake Hold นะครับที่วางแก้วน้ำสองแก้วนะครับ แล้วก็ที่พักแขนตรงกลางเป็นบุหนังสีดำเดินเดินด้ายด้วยสีแดงนะครับตามสไตล์ จี อาร์ มีช่องเก็บของตรงกลางมาให้ด้วยมีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C มาให้ด้วยมีช่องเสียบ Power Outlet สิบสองโวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ให้มาช่องเดียวนะครับตรงนี้เลยนี่ แล้วก็ใบปัดน้ำฝนอย่างที่บอกเป็นแบบออโต้นะครับนี่เป็นแบบออโต้นะสำหรับใบปัดน้ำฝนนะครับนี่ อันนี้ก็เปิดปิดไฟหน้าแบบออโต้ควบคุมไฟสูงต่ำแบบออโต้เปิดปิดไฟเลี้ยวแล้วก็เปิดปิดไฟตัดหมอกด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูฝั่งผู้โดยสารตอนหลังกันเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับไป นี่ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังก็ถือว่ากว้างดีนะครับ แล้วก็นั่งสบายด้วย เวลาเดินทางไกลๆ นั่งสบายทุกการเดินทางทั้งครอบครัวหรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงอย่างแน่นอนเลยทีเดียว ห้องโดยสารถือว่ากว้างแล้วก็เบาะนั่งก็นั่งสบายด้วยนะครับนี่แผงข้างประตูฝั่งผู้โดยสารตอนหลังก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ แล้วก็เบาะนั่งฝั่งผู้โดยสารตอนหลังก็วัสดุเหมือนกับเบาะคู่หน้าเลยเป็นแบบกึ่งหนังแท้สีดำโดยได้ด้วยสีแดงมีลายเจาะรูตรงกลางนี้ แต่จะไม่มีโลโก้ จี อาร์ แต่อย่างใดนะครับ มีจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็ก ไอโซฟิก ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ที่พักแขนตรงกลางนี่เป็นบุหนังสีดำพร้อมที่วางแก้วน้ำสองแก้วนะครับ ก็จะลง ก็จะลงถึงพื้นเบาะนั่งไปหน่อยนี่ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันสบายๆนะครับ มือจับขึ้นรถก็อยู่ตรงนี้ นะครับ ตามที่บอกมีสี่ตำแหน่งนะครับ ก็นั่งสบายเหมือนกันนะดูกว้างมากๆเลย นี่ถือว่านั่งสบายดี แต่ไม่รู้ว่าปรับพับเบาะได้หรือเปล่าอันนี้ เวลาก็เร่งรีบก็เหมือนกัน เดี๋ยวจะไปดูรถรุ่นอื่นๆกันนะครับนี่ก็นั่งสบายดีนะ พื้นที่ก็กว้างด้วยนะครับ มีช่องแอร์ฝั่งผู้โดยสารตอนหลัง แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี Type C สองช่องนะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังมีมาให้สองช่องเลยนะครับนี่ แอร์แอร์หลังถือว่าเย็นสบายเลย กระเป๋าใส่ซองเอกสารหรือหนังสือต่างๆ นี่มีฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าส่วนผู้ขับขี่ไม่มีเลยนะครับ อันนี้จะเป็นหลอดอยู่เนาะ โอเค ครบถ้วนกระบวนความนะครับมีภายในห้องโดยสารถือว่า หรูหรากว้างขวางดูสปอร์ตดี แล้วก็ใช้ได้เลยทีเดียวบรรยากาศดีมากๆ เอาละครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันเลยนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ในรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ เอช อี วี Hybrid หนึ่งจุดแปด ลิตร ขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี รหัส สอง แซด อาร์ เอฟ เอ็กซ์ อี นะครับ สี่สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์วแบบ Dual วี วี ที ไอ นะครับ ให้กำลังสูงสุด เก้าสิบแปด แรงม้า เจ็ดสิบสอง กิโลวัตต์ ที่ ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาที และบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นิวตันเมตร ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ อันนี้ส่วนเฉพาะเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะ แต่ถ้าทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่แบบนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม นิวตันเมตรนะครับ นี่ถือว่า แรงประหยัดใช้ได้เลยทีเดียวรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับนี่ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวไปถึงช่วงสุดท้ายกันเลยนะครับ จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการพาชมรถ Toyota Corolla Altis จี อาร์ Sport สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ หนึ่งจุดแปด เอช อี วี Premium เกียร์ Safety นะครับ เกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที สีขาวมุกในราคาค่าตัว หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ถือว่า สวยสปอร์ตลงตัวแล้วก็น่าใช้มากๆเลยนะครับนี่ราคาก็ได้ระบุไปแล้วนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับโชว์รูม Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาวเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่อนุญาตอนุเคราะห์อำนวยความสะดวกให้เราได้ถ่ายคลิปรถคันนี้ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาวเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครจะมาแวะมาชมรถ Toyota สักคัน หรือสนใจรถ Toyota สักคันทั้ง Hilux Revo Hilux Champ Fortuner Yaris Yaris Ativ Yaris Cross Corolla Altis Corolla Cross Camry หรือว่าทุกรุ่นของ Toyota ประมาณนี้ หรือว่ามาทดลองขับรถ Toyota ก่อนการตัดสินใจซื้อกันก่อนก็ได้ หรือว่ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เกี่ยวกับการซื้อรถ Toyota ข้อมูลต่างๆ หรือโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษต่างๆนะครับ ก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับ Toyota Rich เชียงใหม่ โชว์รูมใหญ่เยาวเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ โทรศัพท์ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่ ศูนย์ ห้า สาม เก้า เก้า แปด ห้า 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 ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยจะมีที่ปรึกษาการขาย คอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านได้ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับโปรโมชั่นพิเศษส่วนลดพิเศษแคมเปญดีๆ เขามีให้แบบจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับที่นี่ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาวเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับมาที่นี่กันได้ ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความเต็มใจ และเป็นกันเองอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับถ้าได้หากผิดพลาดแต่ประการใดพูดผิดต่อประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวาจาใดไม่สุภาพ กริยาใดไม่สุภาพก็ต้องกราบขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับโอ้วันนี้ร้อนมากนะครับและคลิปหน้าผมจะมีรถรุ่นไหนมานำเสนอ หรือมีคลิปพาไปเที่ยวที่ไหนมีคอนเทนต์อะไรมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งก็รอติดตามกันได้แล้วก็ถ้าชอบใจคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตาม Facebook NaiNook Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยกันทุกท่านโชคดีปีมังกรนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ